ก็เดินเล่นอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ มาเจอร้านอาหารร้านนี้นะฮะ มีปลากระโทงร่มนะฮะ น่าสนใจมากเพราะตัวมันใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลยนะฮะ
ยาวมากเลยครับ ยาวมากยาวมาก ร้านสมหมายซีฟู้ด เฮ้ย ร้านสมายซีฟู้ดโทษที โอ้ เยี่ยม
ปลาอะไรอะคะ
ปลากระโทง ปลากระโทงร่ม โหเนื้อนี่มันแดงมากเลยอ่ะ มันเหมือนเนื้อสัตว์บกเลย
Ah, di mana dah? Jalan bimai.
เป็นปลาแรกครับ